ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ ขณะนี้ที่ทองหล่อฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ ฮิวใจมากๆ อากาศสบายๆ เย็นสดชื่น จังหวัดอื่นตกหรือไม่บอกเล่า 90 ให้นางฟ้าฟังด้วยนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจ ฟังแล้วก็ใจฟู ผู้อ่านก็ใจฟูให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันคือ ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใคร เรามาดูซิคุณเจอหรือยังนะ เขาเป็นใครนะ คนที่จะมาเป็นว่าที่คู่แท้คู่บุญบารมีของคุณเนี่ย มาคอย support offer เกื้อหนุนบุญนำให้คุณแบบว่าเติบโตไปในทิศทางแบบไหนเรามาดูกันนะคะ ใช้พลังงานของพี่ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะสำรับโปรดนะคะ <coughs> ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใคร เรามาให้พลังงานพี่ไพ่บอกนะคะ อ่านกันไปท่ามกลางสายฝนชิลๆชโลมลงมา เสียงฟ้าร้องหน่อยๆ พลังงานของ 5 ดาบ ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใครล่ะคะ คนที่มีความคิดไม่หยุดเลยคิดเสมอคิดเรื่องงานเรื่องเงินคนที่แบบว่าแบบไตร่ตรองตึกตรองทุกสิ่งอย่าง การที่จะทำอะไรนั้นต้องใช้สมองมากกว่าหัวใจ แต่เขาเน่ะแพ้ทางคุณค่ะ ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่เคยยอมใคร แต่ต้องยอมคุณค่ะ 5 ดาบคุณกับเขาอาจจะเกิดราศีพฤษภได้ เขาจะเป็นคนที่แปลกๆนิดนึง เวลาที่คุณเจอเขาคุณอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมคนนี้เงียบจัง แต่ว่าเขาคิดค่ะ ในหัวเขามีแต่เรื่องให้คิดเสมอๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคน introvert ไม่ค่อยพูด introvert ไม่ค่อยพูด แต่ว่าการกระทำของเขาเนี่ยสำคัญกว่าคำพูดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนจิตใจดี อาจจะเป็นคนสูง สูงแบบ 170 บวก เขาอาจจะเป็นคนที่ มีองค์ความรู้ที่แน่นมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้สมองในการทำงาน อาจจะเป็นคนที่ดีลงานเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน ที่ปรึกษาทางความคิด หรือว่าต้องใช้สมองมากๆ เกี่ยวกับทางการทำงานหรือการใช้ชีวิตอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือพลังงานของว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณเขาอาจจะเกิดเดือนพฤษภาราศีพฤษภได้นะคะ ไปต่อนะคะ เรามาดูซิว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณที่จะเข้ามาหนุนนำ support คุณ healing เยียวยาหัวใจคุณคือใครอ้อ Page of Swords Page of Wands พลังงานของเด็กถือไม้ คนคนนี้เป็นคนรักอิสระจิตใจดี เป็นคนสปอร์ต หมายความว่าจิตใจสปอร์ต นิสัยสปอร์ต ชอบช่วยเหลือผู้คน และเป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิต ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ เด็กถือไม้เขาเป็นคนที่รักอิสระอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุขคุณนะคะ อาจจะแบบว่าชอบ energy พลังงานความอิสระในชีวิตเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะเข้ามาทำให้คุณเป็นแบบเขาด้วยนะคะ เด็กถือดาบพลังงานคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรืออาจจะอายุเท่าเทียมหรือไล่เลี่ยกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนเก่งแล้วก็มีสไตล์ไร้สไตล์การใช้ชีวิตที่แบบว่าเฉียบคาดไม่ถึง แล้วก็มีองค์ความรู้และที่สำคัญ เขานะคะจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอยากกลับไปเป็น 14 อีกครั้งหนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่คนคนนี้พูดคุยกับคุณอาจจะย้อนเวลาแบบ เข้าไปในกระเป๋าโดเรมอนน่ะ time machine ย้อนวัยไป คุณกับเขาอาจจะมีไลฟ์สไตล์หรือว่าการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างคล้ายกันตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ นี่คือว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณเป็นคนน่ารักใจดีมีเสน่ห์แล้วก็นิสัยเด็กและอาจจะหน้าเด็กด้วยนะคะ ไปต่อนะคะว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใครที่ฟ้าจะส่งมาให้ Seven of Pentacles คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนมีตัวเลือกสาวๆรุมล้อมหนุ่มๆรุมล้อม เป็นคนหล่อด้วย เป็นคนแบบว่ามีกล้ามแน่น มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรหน้าท้องซิกแพคเป็นป้องๆ พลังงานคือเป็นคนชอบแบบสบายๆ แต่งตัวชิลๆ สบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีน เป็นคนหน้าเกลี้ยง หน้าเกลี้ยงหมายความว่าอาจจะไม่มีสิวเลย ต่อให้มีหนวดเครารุงรังก็แบบว่าไม่มีสิวเลย เป็นคนคิ้วดกด้วยนะคะ คิ้วดกผมดก เขาเป็นคนที่มี passion เขาเป็นคนที่ชอบเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเสมอดูสิ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้เขาหวังว่ามันจะเติบโตเป็นอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆว่าหลายสิ่งที่เขาเริ่มทำนะคะ มันมี passion ที่ปลายทางอุโมงค์ เขาเป็นคนชอบหาเงิน หาเงินเก่งก็จะเกิดราศีกรกฎ ชอบหาเงิน แล้วก็เวลาที่เขาทำงานในองค์กรเนี่ย หาใครเทียบไม่ได้เลย อาจจะเป็นตัวหนึ่งเบอร์หนึ่งในแผนกนั้นๆ เป็นคนเก่งของบริษัทด้วยนะคะ นี่คือว่าที่คู่บุญคู่บารมีราศีกรกฎที่จะเข้ามาหนุนนำ support คุณทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องและที่สำคัญ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่จะมีภาพลักษณ์ไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ผู้คนจดจำเขาได้นะคะ คุณเจอเขาคุณอาจจะปิ๊งเขาเลยด้วยความที่แบบว่า อุ๊ยหน้าเป็นสเปคเลยอะแบบ หุ่นก็เป็นสเปคอะไรเหล่านั้นนะคะ นี่คือว่าที่คู่บุญคู่บารมี เหนือมากกว่านั้นก็คือเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีองค์ความรู้เก่งหลายด้านนะคะ 7เหรียญคนคนนี้อยู่เป็นค่ะ อยู่รอดในทุกสภาวะอากาศ และอยู่รอดในสถานที่ที่เขาไปงานทุกสิ่งอย่างที่เขาทำเขาสามารถที่จะแบบว่า แบบผ่านไปได้ทุกเรื่องนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินการงานหรือว่า passion ในการใช้ชีวิตออกกำลังกายกิน clean ของคุณ คุณก็เลยรู้สึกสบายใจเวลาที่ได้พูดคุยกับเขานะคะ เลข7เลข5นะคะ ราศีกรกฎราศีพฤษภนะคะ ดีงามฟ้าร้องฝนตก ไปต่อค่ะ ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใครอ๋ออัศวินถือถ้วยบอกเลยก็อย่างที่บอกเป็นคนมีสไตล์ เป็นคนหล่อสูง 170 บวกเลย ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ แต่ว่าเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร อาจจะชอบแบรนด์ประจำตัว Nike Converse Adidas ใดๆก็แล้วแต่ แต่ใส่แล้วดูเท่ดูไม่เหมือนใคร ว่าที่คู่บุญคู่บารมีคู่จิ้น คู่ soulmate twin flame ของคุณนะคะ ก็คือคนที่ตรงสเปคคุณแล้วก็คุณโดนใจเขา เขาคนนี้นอกจากจะเป็นคนดีใจดีแบบ ต่อให้หน้าตาดีแต่ว่าคารมก็ดีด้วยและที่สำคัญเป็นคนโรแมนติกด้วย เขาอาจจะเกิดปีม้านะคะมะเมียมะแม่มะโรงได้ปีมะนะคะมะเสงคนที่จะเข้ามาเป็นว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเล็งเห็นแล้วว่า คุณคู่ควรกับคนแบบนี้ควงไปแล้วไม่อายคนหล่อหล่อทะลุกล้องเลยทีเดียวเชียวนะคะ เจอครั้งแรกคุณอาจจะจำเขาได้เลย อุ๊ยปิ๊งเลยอะ Love at First Sight อะครั้งแรกที่คุณเจอกับเขาอาจจะใส่เสื้อสีเข้มๆ น้ำเงินดำเทา หรือว่าสีอะไรที่แบบว่าเป็นแบบสีแบบทึบๆนะคะ คุณเจอเขานี่แบบว่าความออร่าของเขาเนี่ยทะลุเสื้อออกมาเลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่คือว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณที่จะได้เจอหรือบางคนอาจจะเจอแล้วนะคะ อัศวินถือถ้วย ไปต่อค่ะว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณคือใครที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลฟ้าจะส่งมาให้คุณใจฟูนะคะ เรามาดูกันนะคะ The Tower คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการหย่าร้างเลิกราเจ็บปวดด้านความรักคุณกับเขาอาจจะเกิดวันอังคาร ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณอาจจะเกิดวันอังคารก็เป็นไปได้เข้ามาจีบ support เยียวยาเขากับคุณอาจจะเคยผ่านการหย่าร้างเลิกราจบความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นคืนมา และเขานะคะพร้อมที่จะเริ่มใหม่กับใครสักคนและนางฟ้ามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเขาให้มา healing เยียวยาหัวใจคุณ ให้มาทำให้คุณใจฟูนะคะ คนคนนี้เป็นคนมี sense เป็นคนฉลาด และเป็นคนรักจริง รักใครรักจริง และเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเสียใจได้อีก เพราะว่าเขาคือบุคคลที่จักรวาลส่งมา support healing ให้คุณสบายตัวสบายใจนะคะ หลายสิ่งในอดีตที่เขาเคยแบบว่าผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้บอกเล่า 90 คนคนนี้อาจจะไม่ชอบพูดเรื่องอดีตให้คุณฟังคุณอย่าไปส่งอย่าไปติด อย่าไปแบบคิดว่าเขามีความลับนู่นนี่นั่น เขาไม่อยากให้คุณจดจำเรื่องที่ไม่ดีที่ผ่านมาในชีวิตเขา เขาอยากให้คุณ move on เริ่มต้นสิ่งดีๆกับเขานะคะ นี่คือว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณดูสิ เสียงฟ้าร้องเป็นพยานเลยทีเดียวเชียวขนลุกเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> ว่าที่คู่บุญคู่รับคู่บารมี เนื้อคู่ตุนางันของคุณคือใคร จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ เขาอาจจะรอคอยใครบางคนมานานแสนนาน แล้วเมื่อมาเจอคุณเขาเลยรู้สึกว่าหมดแล้วสิ้นสุดแล้วการรอคอยโอ้ Two of Cups ดูพลังงานพี่ไพ่เป็นใจ เสียงฟ้าร้องก็เป็นใจนะคะ ว่าที่คู่บุญคู่บารมีของคุณเมื่อได้เจอคุณแล้วเขาจะรักแรกพบ love at first sight อยากที่จะอยู่ชิดใกล้ อยากจับมืออยากร่วมเรียงเคียงหมอน ร่วมเรียงเคียงถนนไปกับคุณ เมื่อเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลยแบบ คือคนที่ตามหามานานแสนนานพลังงานคุณกับเขานะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ มีเลข2นะคะ อาจจะมีเลข2ในชื่อวันเดือนปีเกิด หรือว่าทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเบอร์มือถือใดๆก็แล้วแต่ หรือตัวตนของเขาอาจจะเป็นคนเกิดราศีกุมผู้หญิงผู้ชายเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ว่าที่คู่บุญคู่บารมีที่จะมา support offer ให้คุณหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นคนที่มีองค์ความรู้หน้าตาดี เป็นสเปค เป็นคนที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจออีกครั้งหนึ่ง หากแม้ว่าบางคนอายุ 30 40 50 บวก คุณไม่คิดว่า เอ๊ะ จะมีใครหรอที่จะแบบ